ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับคุณครูภูเบศนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง ห่วงโซ่อาหาร ในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆนะครับ สิ่งมีชีวิตจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตในด้านการกินกันเป็นอาหาร และกินกันเป็นทอดๆ อาจจะมีบทบาทเช่น ผู้ผลิต เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ ผู้บริโภค เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จะต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ซึ่งแบ่งเป็นผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ และผู้บริโภคพืชและสัตว์ บทบาทหน้าที่ของผู้ผลิต ผู้ผลิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ด้วยตัวเอง โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งได้แก่ พืช สาหร่าย และแบคทีเรียบางชนิด ยกตัวอย่างภาพนะครับ บทบาทหน้าที่ของผู้บริโภค ผู้บริโภคเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เมื่อผู้บริโภคกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ผู้บริโภคก็จะได้รับพลังงานจากสิ่งมีชีวิตนั้น ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ บทบาทหน้าที่ของผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคพืชจะกินพืชเป็นอาหาร โดยพืชเป็นผู้ผลิตเป็นอันดับแรก ผู้บริโภคพืชจัดเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง เนื่องจากได้รับการถ่ายทอดพลังงานจากการกินผู้ผลิต ซึ่งสามารถเขียนเรียงลำดับเป็นทอดๆในรูปแบบดังนี้ ตัวอย่างผู้บริโภคพืช ได้แก่ หนอน ตั๊กแตน กระต่าย เป็นต้น บทบาทหน้าที่ของผู้บริโภคพืชและสัตว์ ผู้บริโภคพืชและสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารได้ โดยถ้าพืชเป็นผู้ผลิตอันดับแรก ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์อาจจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 หรือ 2 หรือลำดับถัดไป ซึ่งสามารถเขียนลำดับการกินต่อกันเป็นทอดๆในรูปแบบห่วงโซ่อาหารได้ เช่น ผู้ผลิต ไปสู่ผู้บริโภคพืชและสัตว์ ไปสู่ผู้บริโภคสัตว์ หรือผู้ผลิต ไปสู่ผู้บริโภคพืช ไปสู่ผู้บริโภคพืชและสัตว์ เป็นต้น ยกตัวอย่างผู้บริโภคพืชและสัตว์ เช่น นก ไก่ หรือมนุษย์นั่นเอง บทบาทหน้าที่ของผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคสัตว์กินสัตว์ชนิดอื่นเป็นอาหาร จะถูกจัดเป็นผู้บริโภคอันดับที่2และ3 เนื่องจากได้รับการถ่ายทอดพลังงานจากการกินผู้บริโภคพืช ซึ่งสามารถเขียนลำดับการกินเป็นทอดๆในรูปแบบห่วงโซ่อาหารดังนี้ คือผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคพืช ไปสู่ผู้บริโภคสัตว์ ยกตัวอย่างผู้บริโภคสัตว์ เช่น สิงโต เสือ งู ตัวอย่างห่วงโซ่อาหาร ผู้ผลิตคือแครอท จะถูกกระต่ายกิน ซึ่งกระต่ายถือเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 และหมาป่าก็จะกินกระต่าย ซึ่งจะถือเป็นผู้บริโภคในลำดับที่2 ตัวอย่างห่วงโซ่อาหารที่2นะครับ ผู้ผลิตก็คือข้าว จะถูกตั๊กแตนกิน ซึ่งถือเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 และตั๊กแตนจะถูกกบกิน ซึ่งกบก็จะถือเป็นผู้บริโภคลำดับที่2 และจะถูกงูกิน ซึ่งงูคือผู้บริโภคลำดับที่3นั่นเอง สุดท้ายนี้เราจะสรุปได้ว่าห่วงโซ่อาหารหมายถึง ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อเนื่องเป็นลำดับจากการกินต่อกัน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ